สวัสดีครับ อยู่กับช่องอีสานบ้านนาของเรา จะพามาเบิ่งบ่อกุ้งป๋าเปรมฟาร์ม ว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังครับ ว้า กำลังติดตั้งเครื่องปั่นน้ำครับ นี่ธุรกิจเงินล้านครับ ของป๋าเปรมฟาร์ม บ่อกุ้งครับ ปล่อยแล้วบ่บ่าวนี่ เอาน้ำใส่ไว้บ่
เตรียมน้ำ
โอ้ กำลังอันนี้มาเตรียมไว้
เตรียมน้ำ เตรียมบ่อ
โอ้ บ่อปล่อยแล้วครับ กำลังเตรียมบ่อ กำลังเครื่องปั่นน้ำมา ใส่ไฟหรือใส่หยังนี่
เครื่อง
ฮะ
ใส่เครื่อง
โซลาร์เซลล์บ่
เครื่องเบนซิน เครื่องเบนซิน
ใส่ทั้งสองบ่อเนี่ย กำลังปล่อยน้ำใส่ครับ เดี๋ยวบ่อสิลงไปเอา มันสิลงไปเอามื้อใดบาดนี้ มันสิลงไปเอามื้อใด ฮะ โอ้ สอนขึ้นมาปล่อยใส่เลย เพราะวันสิลงไปเอา บ่อทางใต้พุ้น อันนี้ปล่อยจังไงก็สิปล่อยน้ำใส่กันบ่นะ นี่ครับ มีหลายบ่ออยู่ครับ อยู่ข้างล่างก็มี เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง กำลังจะติดตั้งเครื่องปั่นน้ำครับ บ่ให้น้ำมันเสีย บ่ให้น้ำเน่าน้ำเหม็น ให้มีออกซิเจนในน้ำ กุ้งจั่งบ่น็อกน้ำครับ ช่วงนี้เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว กุ้งอาจจะน็อกน้ำได้ ว่าเพิ่นกำลัง น่าจะเร่งใส่ขายช่วงสงกรานต์ นี่ครับ ปล่อยน้ำใส่ บ่อดินครับ เป็นบ่อดิน บ่อดินทราย น้ำก็ใส่แผงโซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์ใส่น้ำขึ้นมาใส่ แฮงดีอยู่ครับ ฟังแต่เสียงโลด นี่แผงโซลาร์เซลล์ ตัวนี้เพิ่นว่าบ่อปลา เพราะว่าอีกอยู่ข้างล่างเพิ่นก็มีครับ บ่อ อันนี้เป็นบ่อปลา น่าจะเอาน้ำใส่เหมือนกัน นี่ บ่อกุ้ง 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 และกำลังจะเตรียมเครื่องบำบัดน้ำเสีย เครื่องตีน้ำ เพราะว่าเพิ่นนี่เพิ่นก็ได้ขายหลายรุ่นแล้วครับ แต่ก่อนเพิ่นบ่มีเครื่องตีน้ำครับ บัดนี้เลยใส่เครื่องตีน้ำ น้ำก็น้ำแฮงอยู่ครับ เป็นน้ำบ่อ บ่อบาดาล เจาะขึ้นมา เจาะแล้วก็สูบขึ้นมาใส่ครับ บ่แม่นสูบน้ำคลองมาใส่ จากนั้นก็ ตัวมันก็บ่เอาน้ำจากนี้ไปคือกันครับ ต่อท่อไปนี่ครับ ต่อท่อไป
ถ่ายแต่รูปลูกเขาอยู่นี่ล่ะ
ไอ้นี่ครับกำลังเตรียมเครื่อง ธุรกิจครอบครัวครับ ธุรกิจครอบครัวครับ โอ้โห
ของไหนลูก
ลูกไม่มา เอาไปคุณประมาณนี้
เอาเฮ็ดหยังละนอดแนดหมู่น่ะทางหลังน่ะ หรือบ่ใส่
กำลังเตรียมเครื่องกำลังเตรียมเครื่องเอ้าอันนี้พอแล้วครับบัดนี้ ฮะ
พอแล้ว เหลือใส่บ่อนี่ก่อน
เอ้าบ่นี่ยังบ่ใส่ซะบ่
พอถือแบกเอา ใส่รถรอดจะไปตัดไม้
อยู่นะปีเลย
ได้เปลี่ยนเจ้าก็เบิ่งได้เปียงอันนี้มันหันเข้าล้อมันเฮ็ดอุ้มๆอยู่นั่น
อยู่นะปีใส่อยู่บ่
ใส่
ใส่หมดล่ะ
ยัง
ไปเลยไปนอนเฝ้าเครื่องอยู่พุ่นบาดนี้
นาปีตัวเฝ้าเอง
โอ้แล้วปีเฝ้าให้
สร้างมันแน่เหรอว่าถ้าเว้าว่าจั่งใดยังว่าสร้างมันแน่มันก็หมุนบ่ได้
ไม่ได้ถึงมันบ่ได้ ถูกยินโดนหรอก
กูก็ถูกของมา
อันนี้ก็คุณป้าครับ
เอาสิเอาสิทุกรถไปถังใส่
คุณป้า
เอาขึ้นไปใส่
เจ้าก็ได้เห็ดไหมป้า ลุงนาไปใส่
ดูเถอะ
จะว่าจะขุดจีนูนบ่
เอาบอก
อ๋อ
รัตนาตัวนั้น
นั่น
มันเจ้าว่าขุดจีนูน
เอาที่โผล่
ยังก่อ
อีรัตลูกมันนี่กัน
คุณป้าครับ ป้ากุลป้ากุล ไม่รู้ลงมาตรวจความเรียบร้อยอะไร
นี่ลูกจะใส่นี่
คุณมันสิเป็นลูกเรา
คนที่นู้น
เขามาส่งบ่นี่ ฮะ
ส่งบ้าน
เราจะไปเฮ็ดมัน
สั่งมา
สั่งมาที่กรุงเทพมันนครปฐม
สั่งมาเขาก็มาส่ง
เฮ้ย
เอามึงคือว่าลูกมึงมานำ
มันบ่มา มันว่าบ่เป็นคนเหมือนน้องเรา
โอ้ยอย่าไปซื้อหลายกว่า
อันนี้ว่าเอาบ่นี่
เอามึงตามนี้มันไม่ใช่คนที่นู้นที่นี่
ไปแล้วครับ เจ้านายใหญ่ฟาร์มครับ ลูกป๋าเปรมครับ ดำเนินการโดย ช่างปุ่งครับ ติดตั้งเอง ชงเองกินเองครับ ไปเราตามไปดู ก็แถมเครื่องมาเลยบ่นี่ เครื่องสูบน้ำเลยไหม เครื่องซื้อเอง เขาให้ก็จะอุปกรณ์มา แท่นใส่ มือสองวะ ลองมันก็เจียวแล้ว เอาไปยังก็ทะลุใส่กันเฮ็ดบ่อเดียวเลยบ้านนี่ บ่
เอางั้นอันนี้บ่ปลาเสีย
ข้างล่างอะแม่
บ่ปลาเสีย
ใส่ <laughs> โอ้คุกเสียเปียก เสียเปียกอยู่เลี้ยงปลายังละบานพระฉลาม ฮะ โอ้ ถือเลขหลายบ่วะ ไป ดันครับ ดันอย่างเดียว ดันอย่างเดียว บ่เตะเฒ่าเมื่อย ฮ้อนแดดฮ้อนหนาอยู่แม่นในห่มห่มเหี้ยนี่ล่ะ สิใส่สองฝั่งแนวใดวะ ตั้งกลางแม่นบ่ โอ้ มีหัวสองหัว คือตั้งใส่นี่ คือว่าตั้งกลางนี่ ฮะ นี่แม่นี่ กลางนี่พอดีตัวนี้ โอ้ ไหลเลยไปจะนี่ โอ้ย แจ๋ว บ่ต้องใส่คนหาครับ
ถอยหลังนะ
เอา
เอา ถอยหลัง
ยกขึ้นอีก
ถอยหลัง
มันติดยังละบาดนี่ โอ้ มันติดอันนี้ นั่นเด้ อยู่หูมันนั่น
โอ้
กำลังติดตั้งครับ เปิดเป็นชั่วโมงบ่ หรือว่าตลอด ไปไกลแท้นี่ เขาซื้อรถสุกนี่ ฮะ ยังก็ มันก็กลางพอดีตลอดวะ ลองเอาไป เฝ้าลองไงตีให้ลองมึง ก็จะไม่ได้ผูกเชือกทั่วบ้านนั่นน่ะมันน่ะ
พ่อเป็นคนหลักอยู่
คือว่าเชือกจองใส่กกไม้ไว้ ทุนมันได้ไหม ข้างล่างเฮ็ดอยู่บ่วะนี่
เจ็ดแล้ว
ท้องทงท้องทงกันไหม
เออแล้วผมเจ้า สองฟังเรียกใช้อนุบาลที่เพิ่นเห็น หาใช้สองฟังแล้วล่ะ
โอ้
ที่หน้าปล่อยกุ้งของมันที่ล่ะ
นี่นะ
สิตีน้ำไว้
มันคืออะไรเนี่ยคือหลวมเนี่ย
ใส่
นี่แล้ว
นิ้วสองเนาะ
แกนมันคืออันนั้นล่ะ
ตัวนี้นิ้วหนึ่งตัวนี้นิ้วสองตัวนี้ใช้นิ้วหนึ่ง
คือว่าฟิตๆเนี่ยพอดีกันเลยแม่ มันก็สิบ่โยกเด้มันสิโยกเด้บาดนี่ มันสิตีเนี่ยแม่ กำลังติดตั้งแล้วครับ ติดตั้งแล้วครับติดตั้งเองนักเลงพอ เอา มันบ่มีบูทบ่วะ ฮะ มันสิบ่สึกบ่เนี่ย
นี่ดิ
เออ
นี่ดิ เอาหน่อยมา
เอาไป ซุป กำลังติดตั้งครับ สิได้ร้องบ่ร้องอยู่บ่นี่ มันถึงน้ำอยู่บ่ล่ะว่าถึงน้ำน้อยๆนะ
น้ำมันเต็มอยู่แบบนี้
บ่ บ่แม่นใบพัดมันถึงน้ำน้อยๆนะ ฮะ ฝั่งนี้ก็ติดตั้งนะครับ แล้วเนี่ยใบพัดคือมาจุ่มกันอย่างตัวนี้ เห็นไหมตัวพี่
ยังบ่แต่ง เอาออกงานกันเด้อพอ
ต่อไปบ่กังวลเรื่องเกี่ยวกับน้ำครับ โอ้นี่โอ้รักนี่มาฟังอย่างนี้ เพียงเราแบกมาบักหลายนึงก็สิหมดละ
เอาลักมาให้สติ๊ก
เอา เอา เดี๋ยวตอกไป มันบ่ตรง เอาอีก
มันไป
จัดไป อย่าให้เสีย หูมันสิบ่ขาดบ่ ย่านแต่หูมันขาดแล้วยามนั่น มันฟัดเด้นั่น เนี่ย อันนี้ก็ติดตั้งแล้วครับ ตอกหลักยึด ตอกหลักยึดไว้ไปใส่ครับ เอ้า ฝั่งทางนี้บ่ตอกบ่วะนี่ นี่แม่ ฝั่งทางนี้แม่
ตอก ตัวนี้หลักมันบ่พอ พอไปตัดหลักมาอีกพอ
เนี่ย คือใส่คนละแนวบัดนี้ เป็นสูตร เป็นสูตร โอ้ <laughs> เรียบร้อยแล้วครับ กำลังจะทดสอบเครื่อง โอ้ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ นี่ ดูดีเลยครับ ดูดีเลย ดูดีครับ ดูดี บ่ซักไม้ติ เปิดบ่เรียบติ เครื่องมันสั่น ทดสอบครับ ทดสอบ ถือว่าผ่านครับ ถือว่าผ่าน อาจจะประมาณนี้ครับ เพื่อบ่ให้น้ำมันเสีย เร่งแฮงก็เปลืองน้ำมันแล้ว สายพานมันยาน สายพานมันยานน่ะ เอาซ้ำนี่ละ เอาเปียจัดจัดซ้ำนี่ เดี๋ยวบ่เปลืองน้ำมันเอาซ้ำนี่ ดูดี ดูดี ดูดีล่ะ เอาแบบเดินเบา เดินเบา โอ้ เอานี่นะ เอาเดินเบาซ้ำนี่ล่ะ บ่สายพานมันยานก็ว่ามันยาน โอ้ ก็เอาซ้ำนี่ล่ะ
ยังไงเดี๋ยวเขาก็เฮ็ดเป็นจังซี่ตัว
เออ เอาซ้ำนี่ล่ะ เขา มันมือเนาะ เขาจะบ่ได้เปลืองน้ำมัน ถือว่าผ่านครับ ถือว่าผ่าน เดินเบา เดินเบา คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยครับ เรียบร้อยแล้วครับ